หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 32 ตระเตรียมงานฌาปนกิจ ซือถูเย่รู้ว่ายื้อเช่นนี้อีกต่อไป อ๋องเหลียงจะต้องตกอยู่ในอันตราย เขาตัดสินใจลงมือแก้ปัญหาโดยฉับพลัน เขาถามหลีโม่ ทำให้อ๋องเหลียงพ้นขีดอันตราย จำเป็นต้องนานเท่าใด หลีโม่ลังเลอยู่เล็กน้อย ก่อนกล่าว ตอนนี้ยังไม่ชัดเจน จะต้องดูว่ารัชทายาทอ๋องเหลียงปรากฏอาการปอดอักเสบด้วยหรือไม่3 วัน ซือถูเย่ไม่ได้ตั้งใจให้นางมีมุกขบขันบังคับนาง ให้บอกเวลาโดยตรง ในสมองของหลีโม่รีบคิดโดยด่วน หากว่ามีคนช่วยนาง ภายใน3 วันน่าจะสามารถทำให้อ๋องเหลียงพ้นขีดอันตรายได้ ทว่าหมอหลวงจะช่วยนางหรือไม่ กลัวแต่ว่าปัจจุบันนี้แม้แต่ยวนพ่านก็ไม่อาจยืนอยู่ฝั่งนางแล้ว พูดสิ ซือถูเย่ใส่น้ำเสียงดุดันกล่าวโดยฉับพลัน เป็นใบ้ไปแล้วหรือไร หลีโม่ไม่มีทางเลือกนอกจากกล่าวอย่างจนปัญญา เจ้าค่ะ3 วัน ซือถูเย่พยักหน้า มองทางไทเฮาก่อนกล่าว เสด็จแม่ ในเมื่อนางสัญญาว่า3 วันจะทำให้อาเฮาพ้นขีดอันตราย เช่นนั้นก็ให้เวลานาง3 วัน ท่านเห็นว่าอย่างไร ถึงแม้ว่าเขาจะไถ่ถาม แต่ว่าน้ำเสียงกลับแน่วแน่ อย่างยากจะเอนเอียง ไทเฮาไม่ได้เปล่งสุรเสียง ทำเพียงมองกุ้ยไท่เฟยแวบเดียวอย่างเผินๆ กุ้ยไท่เฟยรู้ถึงความหมายของไทเฮา นางกำลังนึกอยากกล่าวคำ ซือถูเย่กลับหมุนกาย พลางกล่าว ในเมื่อเสด็จแม่อนุญาต เช่นนั้นก็ทำตามเจตนาของข้า3 วันนี้ หมอหลวงทั้งหมดในแผนกหมอหลวงของราชวงศ์จะต้องมีหน้าที่ผลัดเวรกัน มาเฝ้าดูอาการของรัชทายาทอ๋องเหลียงร่วมกับเซี่ยวหลี่โม่ ข้าเองก็จะพำนักที่ตำหนักยืนยาวเป็นชั่วคราวเช่นกัน มีข่าวคราวใดๆ ไม่ว่าจะเวลาไหน ล้วนจำเป็นต้องรายงานข้า นอกจากคนที่ได้รับมอบหมายแล้ว คนในวังทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่อนุญาตให้มาตำหนักยืนยาว ผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกตัดหัวประจาน นี่เป็นครั้งแรกที่หลีโม่เห็นความหนักแน่นของซือถูเย่ ไทเฮาไม่เห็นด้วยโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเขาจงใจมองข้ามความหมายของไทเฮา อุปนิสัยแข็งกร้าวดุดันเพียงนี้ ยังทำให้ในทรวงของหลีโม่สดชื่นขึ้นมาเปาะหนึ่ง เสียจริงๆ ประโยค ผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกตัดหัวประจาน ทำให้คนทั้งหมดต่างรับรู้ได้ว่าอ๋องซื่อเจิ้งเอาจริง เขาเองก็กำลังเผด็จอำนาจที่ไทเฮาให้แก่เขา ก็แม้แต่ไทเฮายังไม่ได้อยู่ในสายตา สีพระพักตร์ของไทเฮาเคร่งขรึมไม่นิ่ง ท้ายที่สุดก็แย้มรอยสวนอันแข็งทื่อออกมา ดี ในเมื่ออ๋องซื่อเจิ้งมีบัญชาเช่นนี้ เช่นนั้นก็ทำตามที่เจ้าว่า ให้เวลานาง3 วัน หาก3 วันอาเฮายังไม่ดีขึ้น ก็สังหารโดยไร้ข้อแก้ต่าง ตรัสเสร็จ แววเนตรเยือกก็ทอดมองบนใบหน้าของหลีโม่ ก่อนตรัสต่อ หากว่าเจ้าประสบความสำเร็จ รักษาอ๋องเหลียงจนหายดีแล้ว ข้าจะออกโองการให้เจ้าแต่งเป็นสนมของอ๋องซื่อเจิ้งด้วยตนเอง คำนี้ตรัสให้หลีโม่ฟัง ยิ่งไปกว่านั้นคือตรัสให้ซือถูเย่ได้ยิน ก็คือการทำให้เขาปราศจากคำตอบกลับ หลีโม่ไม่มีทางเลือกเลยสักนิด ทำได้เพียงคุกเข่าขอบพระทัยในความกรุณา ข้าหลวงหญิงขอบพระทัยมหากรุณาไทเฮา ไทจื่อหยางจ้องหลีโม่อย่างนับถือ ยิ้มอย่างได้ใจขึ้นมา ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ล้วนเป็นผลดีต่อเขาทั้งสิ้น อันที่จริง บัดนี้เขากลับเฝ้าหวังว่าเซี่ยวหลีโม่จะสามารถรักษาคนไร้ประโยชน์คนนี้หายดีได้จริงๆ ถึงแม้ไม่อาจฆ่าเซี่ยวหลีโม่ แต่กลับทำให้ซือถูเย่ขายหน้าได้ ขอสู่ภรรยาที่ทุกคนต่างทอดทิ้ง เป็นสนมชื่อเสียงของเขานับจากนี้จะต้องตกต่ำลงมาอย่างแน่นอน หรือจะกล่าวอีกอย่างคือ ไร้หนทางพึ่งการสนับสนุนอำนาจผ่านการรบอาญาจากครอบครัวรายาเอก อันดับแรกเขาก็สูญเสียโอกาสงามๆอันนี้ไปแล้วนั่นเอง สีพักของไทเฮาไร้การแสดงออก ปัจจุบันไม่ใช่เวลาที่นางจะเอ่ยคำเรียบร้อยแล้ว กุ้ยไท่เฟยมองหลีโม่ด้วยความรังเกียจ นางย่อมไม่คาดหวังว่าความตายของอ๋องเหลียงจะมาถึงเป็นธรรมดา เนื่องจากอ๋องเหลียงตายลง ซือถูเย่จะมีข้อผิดพลาดในการตัดสินใจ เป็นเขาเองที่เสนอแนะให้เซี่ยวหลีโม่มารักษาอาการของอ๋องเหลียง แต่ว่าอ๋องเหลียงไม่ตาย เซี่ยวหลีโม่ก็ต้องเป็นลูกสะใภ้ของตนเอง นึกถึงข้อนี้ นางก็รังเกียจเป็นอย่างมาก ไทเฮารับสั่งให้หมอหลวงหลายนายกับยวนพ่านเข้าสู่กลางตำหนัก กุ้ยไทเฟยและฮองเฮาเองก็เข้ามาพร้อมกัน ส่วนซือถูเย่ ไทเฮาให้เขาเฝ้าอยู่ที่นี่ ความหมายแฝงในถ้อยคำก็คือเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ฟัง ไทเฮาประทับอยู่ตำแหน่งตรงกลางพอดี สีหน้าซีดเซียว เจ้าว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของอ๋องเหลียงสรุปแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ แผนกหมอหลวงของพวกเจ้ามีหนทางหรือไม่ ยวนพ่านลังเลอยู่เล็กน้อย ในสมองชั่งน้ำหนักดีร้าย เขาไม่มีวิถีทางแล้ว อาการป่วยของอ๋องเหลียงเกิดขึ้นซ้ำไปมา และทุกครั้งที่อาการกำเริบ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเมื่อครู่ทั้งหมด เขาไม่เคยได้ยินอาการจำพวกขาดออกซิเจนอะไรทำนองนี้มาก่อน ดังนั้นจึงไม่อาจคาดหวังกับผู้หญิงนางหนึ่ง โดยเฉพาะนางยังเพ้อพกว่าตนเองเป็นลูกหลานของชูเซี่ย พูดจาเหลวไหลสิ้นดี สถานการณ์ของอ๋องเหลียง ถึงแม้เขาเองก็ไม่ค่อยแน่ชัด แต่ว่าสังเกตจากสีหน้าและชีพจรหายใจ ก็แทบจะไม่ไหวอยู่รอมร่อแล้ว เขาไม่เชื่อว่าหลีโม่จะสามารถมีทักษะพรสวรรค์จากฟากฟ้า พูดเสียสิ ไทเฮาทรงทอดเนตรเห็นว่าแต่ละคนล้วนปิดปากเงียบ จึงกริ้วขึ้นมา สถานการณ์เป็นเช่นไรก็บอกอย่างตรงไปตรงมา ก็เท่าหากมันเลยเกิดกู่ไม่กลับ ข้าเองก็จะไม่เอาผิดพวกเจ้า ข้าเพียงแต่อยากรู้สถานการณ์ของเขาในตอนนี้ ยวนพ่านคุกเข่าลง เงยหน้าขึ้นมารายงานตรงๆ เรียนไทเฮา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าหลวงก็จะเรียนตรงๆ อาการป่วยของรัชทายาทอ๋องเหลียง เป็นอันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เขาหายใจรวยรินชีพจรอ่อนแรง บางครั้งมีบางครั้งไม่มี มือเท้าเย็นเหยียบยิ่งนัก สีหน้าซีดเซียวและม่วงคล้ำสลับกัน เป็นอาการสาหัสที่ยิ่งใหญ่นักแล้ว ฮองเฮาได้ยินคำของหมอหลวง ก็รู้สึกเพียงว่าฟ้าดินหมุนวน เบื้องหน้าเป็นสีดำ เกือบจะสลบพับไป มือทั้งสองข้างของนางปิดหน้าเอาไว้ ร่ำไห้ ไร้เสียงอย่างเจ็บปวดขึ้นมา อิริยาบถของไทเฮาเองก็โทมนัสยิ่งยวด เรียวโอษฐ์ของพระนางสั่นระริกสองสามครั้ง จ้องทางยวนพ่าน แม้แต่ครึ่งหนทางก็ไม่มีแล้วจริงๆเชียวหรือ ยวนพ่านกล่าวอย่างลำบากใจ ไทเฮา อาการป่วยของรัชทายาทอ๋องเหลียงเกิดอย่างเสี่ยงอันตราย เหล่าข้าหลวงเองก็ทำอะไรไม่ถูก เจ้าคาดคะเน ยังมีเวลาราวๆกี่วัน ไทเฮาตรัสถาม ยวนพ่านกล่าว ข้าหลวงเดาว่า ไม่น่าจะเกินเช้าตรู่วันพรุ่ง ไทเฮาทอดถอนใจ หยัดวรกายขึ้น โงเงแทบล้ม กุ้ยไทเฟยรีบกุลีกุจอเข้ามาพยุงเอาไว้ ท่านพี่อย่าได้เศร้าเกินไป เฮ่าเอ๋อเป็นผู้มีบุญ จะต้องแคล้วคลาดเป็นแน่ ในดวงเนตรของไทเฮามีหยาดน้ำไหลลงมาสองสาย แววตาซีดขาว เนิ่นนานจึงตรัสขึ้น รับสั่งออกไป ให้เตรียมเรื่องฌาปนกิจไว้เสีย ฮองเฮาตกใจสะดุ้งขึ้นมา ไม่ เสด็จแม่ ไม่ใช่เซี่ยวหลีม่อบอกว่ามีวิธีหรือ นางยังบอกว่าหลังจาก3 วัน อาเฮาจะดีขึ้น เรื่องงานศพไม่อาจเตรียมล่วงหน้าได้ หากเซี่ยวหลีโม่ไทเฮาตวาดเสียงตัดบทของนาง ข้าดูเจ้าเลอะเลือนมากแล้ว ท่านหมอหลวงมือฉอมังยังรักษาคนไม่หาย เจ้าว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรักษาหายหรือ ประโยคนี้ของเจ้ายังพูดส่งเดชอยู่ที่นี่ แม้นแพร่งพรายออกไปคนอื่นจะหัวเราะเยาะฟันร่วงเอา เจ้ายังเป็นถึงฮองเฮาในปัจจุบัน แต่เชื่อข่าวลือไร้สาระของหญิงเหลวไหล ความฉลาดของเจ้าไปอยู่ที่ใดหมดแล้ว เจ้าเป็นถึงมารดาบังเกิดเกล้าของรัชทายาท แพร่ออกไป ไม่ว่าชื่อเสียงของเจ้า ชื่อเสียงของรัชทายาทก็ล้วนเสื่อมเสีย เซี่ยวหลีโม่นั่น กลับไปนี้ ข้าจะขับไล่ออกไปเสีย อาเย่ก็จริงๆเลย เชื่อคำพูดของนางได้อย่างไรกันเชียว ยามที่นางพูดประโยคสุดท้ายนั้น ก็เหลือบสำรวจกุ้ยไท่เฟยแวะหนึ่ง กุ้ยไท่เฟยก้มหน้าต่ำ ไม่กล้าเอ่ยคำ แต่ว่าท่านดูไม่ค่อยดีนัก ฮองเฮาร่ำไห้ ก่อนตรัสอย่างสะอื้น เสด็จแม่ หม่อมฉันไม่สนว่าคนรอบข้างจะว่าอย่างไร อย่างไรเสีย เซี่ยวหลีโม่คนนั้น ก็พูดว่าสามารถช่วยองค์ชายได้ หม่อมฉันก็เลือกจะคว้าความหวังนี้เอาไว้ อีกประการ ท่านอ๋องเองก็รับปากให้เซี่ยวหลีโม่อยู่ที่นี่3 วัน ไฉนจึงไม่ให้เวลาพวกเขา3 วัน ต่อให้จะเป็นปลายความหวังเล็กๆ หม่อมฉันก็ล้วนไม่ยินดีละทิ้ง กล่าวเสร็จก็ร่ำไห้ออกมาอีก พลางคุกเข่าลงกล่าวตัดพ้อ เสด็จแม่ อาเฮาเองก็เป็นหลานที่ท่านเอ็นดูมากที่สุด ท่านจะทำใจแข็งส่งเขาในวาระสุดท้ายได้หรือ ไทเฮาได้ยินก็เจ็บปวดพระทัยนัก อันที่จริง ซือถูเฮาเป็นหลานที่นางเอ็นดูที่สุด ตั้งแต่เล็กเด็กคนนี้ก็ไม่แข็งแรง เพิ่งจะผิดสัญญาการแต่งงาน ก็ได้แพร่เชื้อโรคนี้แล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ตนเองก็ไม่เหมือนตายทั้งเป็นหรอกหรือ ตอนที่ 33 คำสั่งเสียของอ๋องเหลียง กุ้ยไท่เฟยอดเอ่ยถามยวนพ่านไม่ได้ อ๋องเหลียงไม่ได้เป็นโรคลมชักหรอกหรือไฉนจึงรุนแรงได้เพียงนี้ ข้าเคยได้ยินโรคลมชัก ประชาชนทั่วไปเป็นกันเยอะ โรคลมชักนี้ถึงแม้ไม่เจอบ่อยนัก แต่ว่าประชาชนทั่วไปเองก็ได้ยินเป็นปกติ ไม่น่าจะสาหัสได้ขนาดนี้กระมัง ยวนพ่านเอ่ยอธิบาย เรียนกุ้ยไท่เฟย ยามที่โรคลมชักกำเริบ หากว่าจัดการได้ดี ย่อมไร้อุปสรรคเป็นธรรมดา แต่ถ้าหากจัดการไม่ดี มักจะมีอาการพ่วงต่อมากมาย และในความเป็นจริง ผู้ป่วยสามัญจำนวนมาก โรคลมชักกำเริบ มีบางส่วนที่ตายลงเพราะหายใจไม่ออก ส่วนรัชทายาทสาหัสขนาดนี้นั้น เป็นเพราะว่าภายในระยะเวลาสั้นๆ กำเริบติดต่อกัน เขาชะงักลงเล็กน้อย นึกถึงคำของหลีโม่ขึ้นมา ก่อนกล่าว ยิ่งยามที่อ๋องเหลียงกำเริบ มีเสมหะหรือไม่ ก็เลือดไหลเข้าสู่หลอดลม เข้าไปในส่วนปอด ทำให้เกิดอาการติดเชื้อในปอด ไม่อาจหายใจได้ จึงร้ายแรงได้ขนาดนี้ ด้านนอกตำหนัก หลีโม่เฝ้าอยู่ข้างกายอ๋องเหลียง นวดเท้าทั้งสองให้แก่เขา ยามที่โรคลมชักกำเริบร่างกายจะแน่นขนาด กล้ามเนื้อไม่ได้รับการผ่อนคลาย ผ่านการนวดคลึงอย่างเหมาะสม ก็สามารถผลักคลายความไม่สบายนี้ได้ การหายใจของอ๋องเหลียงยังคงติดขัด หลีโม่นึกอยากจะดึงเข็มออกมาจากกล่อง เพื่อฝังเข็มให้เขาอยู่หลายครั้ง ทว่าติดอยู่ที่ซือถูเย่ไม่ยอมเห็นด้วย ดังนั้นนางจึงไม่กล้าเร่งรัด อย่างไรเสีย ปัจจุบันนี้มีเพียงซือถูเย่ที่สนับสนุนนาง นางแอบเหลือบมองซือถูเย่แวะหนึ่ง เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไท่ซือ ที่อยู่ด้านนอกศาลา ด้านข้างของเขาดูเย็นชาอย่างยิ่ง นักโครงเส้นชัดเจน มองเห็นท่าทีไม่ชัด แต่ว่าเขาไม่ได้มองแม้แต่ทวารตำหนัก หลีโม่คาดเดา เขาไม่ได้สนใจเลยสักนิด ว่าไทเฮากับฮองเฮาอภิปรายอะไรกันอยู่ด้านใน เนื่องจากเขาได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการตัดสินใจครั้งนี้ไม่อาจแปรเปลี่ยนได้ เซี่ยวหลีโม่ อ๋องเหลียงสูดลมหายใจ เรียกนางออกมา เซี่ยวหลีโม่หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาพัดเอื่อยๆอยู่ด้านข้างเขา รัชทายาท ข้าน้อยอยู่นี่ เจ้า อ๋องเหลียงกลืนเสมหะ นึกอยากผงกศีรษะขึ้นมาอย่างยากลำบาก แต่ว่าลำคอถูกยึดไว้ เขาไร้หนทางผงกขึ้น ทำได้เพียงใช้มือสองข้างกำขอบเตียงแน่น บังคับขยับศีรษะเบาๆ เจ้าล่มงานแต่ง เป็นเพราะว่ารังเกียจข้าใช่หรือไม่ หลีโม่ส่ายหน้า ไม่ ข้าน้อยไม่รู้จักท่านอ๋อง จะรังเกียจท่านอ๋องได้อย่างไรเล่า ข้าน้อยเพียงแต่ไม่สบายใจที่ถูกคนหลอกใช้ นางสามารถพูดตรงๆกับอ๋องเหลียงได้ เพราะว่าเรื่องการถอนงานแต่งเกิดขึ้นแล้ว นางแก้ต่างมากเกินไป ก็รังแต่จะทำให้คนรู้สึกว่านางเสแสร้งเท่านั้น โดยเฉพาะอ๋องซื่อเจิ้งยังฟังอยู่ด้านข้าง ศีรษะของอ๋องเหลียงจมลงไป ใบหน้าซีดเซียวค่อยๆผุดรอยยิ้มหนึ่งขึ้น เป็นรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ เช่นนั้นก็ดี ข้าอภัยให้เจ้า หลีโม่มองเขาอย่างงงงวย เขาบอกว่าอภัยให้นาง เรื่องถอนงานแต่งนี้ เล่นงานเขารุนแรงขนาดนี้ ทำให้เขาเสียหน้าอย่างหนัก เขาบอกว่าอภัยให้นาง อ๋องเหลียงที่ดุดัน บ้าบิ่น โหดร้ายตามตำนานกล่าว จะสามารถพูดถ้อยคำเช่นนี้ได้ ข้าจะตายหรือไม่ อ๋องเหลียงเอ่ยถามอีก แต่ว่าในดวงตาราวกับว่าไม่ได้มีความใส่ใจเท่าไรนัก ตอนที่อ๋องเหลียงเอ่ยประโยคนี้นั้น ซือถูเย่เองก็หันหน้ามากลับมามอง เขาจ้องหลีโม่ รายตามีอารมณ์อันค่อนข้างซับซ้อน หลีโม่เอ่ยจริงจัง ในฐานะหมอของท่าน ข้าจะพยายามให้ถึงที่สุด ใช้ทุกวิถีทางทำให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไป ดี อ๋องเหลียงไม่ถามอีก เขาไม่ได้แสดงความเชื่อมั่นต่อหลีโม่ ทำเพียงราวกับเป็นเหมือนคนที่ใกล้ตายทุกๆคนแบบนั้น ล้วนโอบกอดความหวังแห่งชีวิต ต่อให้ความหวังนี้จะอยู่ในแบบตอนที่เขาเองก็รู้ดี ว่าไม่อาจเป็นไปได้ ดวงตาของเขาค่อยๆปิดลง เขากล่าวประโยคนี้อย่างงึมงำ น้ำเสียงผะแผ่ว แทบจะไม่ได้ยิน แต่ว่าหลีโม่ได้ยินแล้ว ได้ยินประโยคนี้ สะเทือนไปถึงขั้วหัวใจอย่างป้องกันไม่ทัน กระแทกไปยังส่วนที่เจ็บร้าวที่สุดในหัวใจนาง นางแทบจะกลั้นหยาดน้ำตาไม่อยู่ นางได้ยินประโยคนั้นชัดเจนดี เขาบอกว่า อยู่ก็ดีตายก็ดี ไม่มีใครสักคนใส่ใจ ชีวิตเช่นนี้ เป็นหรือตาย ก็เหมือนกัน อดีตชาติโลกปัจจุบันของหลีโม่ล้วนเดียวดายเพียงนี้ ชาติก่อนเป็นเช่นไร ชาตินี้ก็ไม่แพ้กัน มีผู้ใดใส่ใจว่านางจะเป็นตายหรือไม่ นางอดกลั้นน้ำตาไว้ กล่าวเสียงแผ่ว มีชีวิตอยู่อย่างไรก็ดีกว่าตายเป็นไหนๆ มีชีวิตอยู่ ทุกอย่างล้วนมีหวัง ตายไปแล้ว ทุกสิ่งล้วนสูญสิ้น อ๋องเหลียงไม่ได้กล่าวคำ แต่ว่าท่าทางนิ่งสงบ เสมือนว่าได้ตระเตรียมต้อนรับการมาเยือนของทูตแห่งความตายเป็นที่เรียบร้อย ลมหายใจของเขายังคงขัดเคือง ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดในร่างกายสูดลมหายใจหนึ่งเข้ามา แต่ว่าลมหายใจนี้ไร้ทางสูดจนสุด ดังนั้น สีหน้าของเขาค่อยๆกลายเป็นสีม่วงขึ้นมา ทวารตำหนักยืนยาวเปิดออก ฮองเฮาและคนอื่นๆเดินออกมา ไทเฮาเดินเข้ามา มองสำรวจซือถูเย่เบาๆแวะหนึ่ง และตรัสอย่างผิดหวัง ภายในใจของข้า เจ้านั้นฉลาดหลักแหลม ทว่าครั้งนี้เจ้าทำการตัดสินใจที่ทำให้ผู้คนผิดหวัง การตัดสินใจนี้ ภายหน้าเจ้าจะเสียใจตราบจนสุดท้ายของชีวิต และการตัดสินใจครั้งนี้ ยังต้องมีความรับผิดชอบ เจ้าก็จำเป็นต้องรับผิดชอบ ซือถูเย่ไม่เหลือบตาขึ้น ก่อนกล่าวเบาๆ เสด็จแม่ทุกๆคนล้วนต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจตนเองทั้งสิ้น ในเมื่อข้าตัดสินให้เซี่ยวหลีโม่รักษาอาเฮา ต่อให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ข้าล้วนต้องรับผิดชอบ ไทเฮามองเขาอย่างโทมนัส ในดวงตามีหยาดน้ำกลิ้งไหวอยู่ แต่น่าเสียดาย การรับผิดชอบของเจ้า กลับทำร้ายให้หลานชายของข้าได้รับความทุกข์ทรมานมากมาย ข้าเพียงแต่ขอร้องเจ้า จนถึงวินาทีสุดท้ายนี้ ให้เขาจากไปอย่างสงบเถิด อย่าได้ทรมานเขาเลย ซือถูเย่ไม่ได้เอ่ยคำ บนใบหน้าเต็มไปด้วยความหดหู่ใจ คำพูดของไทเฮาทำให้ในใจของเขาผุดก่อความหวาดตระหนกขึ้น เขามองไปทางหลีโม่ด้วยจิตไร้สำนึก แววตาของหลีโม่มีความมาดมั่น หลีโม่ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงทำเช่นนี้ลงไป แต่ว่าบุรุษผู้นั้นที่เดิมทีแน่วแน่ ไม่ควรมีท่าทีเช่นนี้ นางจำต้องทำอย่างสุดความสามารถแน่นอน ทุกอย่างที่หลีโม่คาดการเอาไว้ล่วงหน้าอยู่นอกวัง ต่างก็เริ่มสูญเสียเส้นทาง เรื่องราวมากมายไม่ได้เป็นดั่งที่นางคิด สิ่งต่างๆไม่แน่นอน กล่าวโดยสังเขป พอเมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์จะสามารถควบคุมได้ พระเจ้าเป็นผู้กำหนดเองทั้งสิ้น สิ่งที่นางสามารถทำได้ ก็คือทำใจยอมรับสิ่งต่างๆ ไทเฮาและกุ้ยไท่เฟยจากไปแล้ว ฮองเฮาเดินมาเบื้องหน้าทีละก้าว นั่งลงหน้าแท่นนอนของอ๋องเหลียง ยื่นมือไปลูบใบหน้าของอ๋องเหลียง เห็นว่าเขาหายใจลำบากเช่นนี้ หัวใจของนางก็แทบแหลกสลาย ศีรษะที่ก่อนหน้าที่หยิ่งทรนง ก็ค่อยๆลดลงอย่างแช่มช้า นางมองหลีโม่ ในดวงตามีแรงขับเคลื่อนที่ไม่สนใจสิ่งใด ใช้วิธีทั้งหมดของเจ้า ช่วยให้เขามีชีวิตรอด หากช่วยไม่ได้ อย่างน้อยก็ไม่ให้เขาทรมานเพียงนี้ หลีโม่พยักหน้า พระนางฮองเฮาโปรดวางพระทัย ข้าน้อยทำผิดต่อรัชทายาท ข้าน้อยจะพยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อช่วยรัชทายาทกลับมาให้ได้ อ๋องเหลียงลืมตาขึ้นอย่างเอื่อยเฉื่อย มองทางหลีโม่เรียวคิ้วค่อยๆเลิกขึ้น เขากล่าวอย่างลำบาก เซี่ยวหลีโม่ เจ้าไม่ได้ทำผิดต่อข้า เดิมทีคนที่ข้าต้องแต่งงานด้วยไม่ใช่เจ้า ดึงเจ้าลงมาเอี่ยวอย่างไม่เจตนา ข้าควรจะเอ่ยขอโทษเจ้า กล่าวจบ เขาก็สูดลมหายใจหลายครั้ง มองทางฮองเฮา เสด็จแม่ ชั่วชีวิตนี้ลูกไม่เคยวิงวอนอะไรท่าน หากว่าลูกตายไป โปรดรับปากลูกสองเรื่อง เขาเอ่ยคำอย่างยากเข็ญ ก็เหมือนกับคนที่เผชิญหน้าต่อความตาย แล้วใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายกล่าว เว้นวรรคเป็นระยะระยะ ราวกับหายใจออกมาก็ไม่อาจหายใจเข้าไปได้อีก อย่างไรอย่างนั้น ฮองเฮาได้ยินถึงตรงนี้ สีพักก็เริ่มซีดขาว นางต่อต้านความโศกเศร้า ลูบไล้ใบหน้าของอ๋องเหลียง อย่าว่าแต่สองเรื่องเลย ต่อให้เป็นร้อยเรื่อง แม่ก็รับปากเจ้า แต่ว่าตอนนี้เจ้าไม่ต้องพูดมากความนัก พักผ่อนสักหน่อยเถิดอ๋องเหลียงยิ้มอย่างซีดเซียว เรื่องแรก รับปากลูกว่าจะไม่ปวดพระทัยเกินไป เรื่องที่สองอย่าได้โกรธเคืองเซี่ยวหลีโม่ นางไม่ได้ทำอันใดผิด ลูกและนางล้วนไม่ได้ตั้งใจทั้งนั้น